สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมกัน วันนี้เราอยู่กันในเกม BleachBraveSouls เช่นเคยครับ วันนี้มีประกาศตู้กาชาใหม่ ตู้กาชามาใหม่นั่นก็คือตู้กาชา อุราฮาระคิสเกะอุนฮิโอนาแล้วก็ชิโฮอินโยโรอิจิเป็นตู้ภาคหลังจากกลับมาจากโซโซไซตี้หลังจากช่วยลูเคียนะเป็นตัวละครใหม่ที่จะมา กลางเดือนก็คือวันพรุ่งนี้วันที่16ซึ่งตัวละคร กลางเดือนเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่แต่ มันมีอะไรเด็ดๆอยู่นั่นก็คืออุราฮาระคิสุเกะ มันเด็ดตรงที่ มันเพิ่มอัตราดับน้ำหอม เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในเรื่องของ ability แล้วกันเดี๋ยวตอนนี้เรามาดู rate ที่ได้กัน rate ที่ได้ครับเหมือนตู้ปกติ step ทั่วไปเดี๋ยวนี้นะครับก็คือ 6% หมดเลย ได้ลูกแก้ววิญญาณใช้แค่150 200แล้วก็250ทั้งหมดถึง3ถึง5ถึง step ที่5แล้วก็จะ การันตี1ตัว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ step 1 6 150 2 7 200 3 8 4 9อะไรพวกนี้250 5กับ10 250เหมือนกันแต่จะการันตี5ดาว1ตัว ซึ่งเหมือนเดิมไม่ได้การันตี3ตัวนี้นะ เป็นการ random เหมือนเดิม ซึ่งปกติไอ้ตู้กลางเดือนเนี่ยเมื่อก่อนที่เป็น step เนี่ย ผมจะไม่เปิดเพราะว่ามันใช้250เพชรแล้วอัตรา drop มันคือ 3% แต่ตอนนี้รู้สึก เป็น 6% มันก็ดูดีขึ้นแต่ตัวละครพวกกลางเดือนผม บอกไว้ก่อนมันไม่ใช่ตัว limited เพราะฉะนั้น อนาคตข้างหน้า อนาคตข้างหน้าไอ้3ตัวเนี้ย มันจะไปแจมกับตู้อื่นๆก็เหมือนไอ้ตัวพวกเนี้ยเนี่ยตัวที่พวกท่านเห็นเนี่ยไอเซนฮิรันโกะเคมบาจิอุกิเตเกะ อะไรพวกเนี้ย ไอตัวพวกเนี้ย เมื่อก่อนมันเคยโผล่มาเป็นตู้แบบเนี้ย แต่ ก็พอผ่านไปนานๆมันก็จะไปแจมมาคนอื่นนะมันก็ประมาณนี้ครับก็ใครจะเปิดก็คิดดูดีๆนะครับเพราะว่า เห็นเขาว่าท้ายเดือนนี้จะเป็นตู้นิยายผมก็ไม่มั่นใจกันเก็บรอไว้ด้วยแล้วกัน ซึ่งตู้นี้ มีตัวอะไรเด็ดๆบ้างเดี๋ยวมาดูความสามารถกัน อุนคิวล่านะครับเป็นตัวตีไก่นะครับผมดู gameplay มาแล้วเป็นตัวตีไก่ เป็นสายสีแดงเป็นผู้สังหารอารังคาแล้วเป็นเผ่าอารังคากับเอสปาดา แล้วก็คุณลักษณะ soul ของเขาเมื่ออัพเต็มเวล200เมื่ออัพเต็มเวล150 6ดาวอัพ soul เต็มหมดอ่ะ จะปลด คุณลักษณะ soul เป็น14ก็คือลด cooldown 14% นี่คือมากที่สุดของเขา โจมตีปกติของเขาอยู่ที่เพิ่ม 40% เพิ่ม hit skill ลดค่าป้องกัน แล้วก็ยกเลิกการ์ดของอีกฝ่ายก็คือตีทะลุการ์ดนั่นเอง หลังๆตัวตีทะลุการ์ดเยอะนะครับ เยอะมาก แล้วก็ความเสียหายจาก skill แรงขึ้นอีก 40% ถ้าไม่ตายแรงอีก 60% จำนวนหลบฉุกเฉินอีก1ถามว่าดีไหม ก็เก่งอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ SP ก็ไม่ใช่น้อย 796 เอ้ย 798 เป็นสาย skill แต่ ตอนนี้สีแดง ID ผมเกลื่อน เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากได้น้อยที่สุดเลยคุณคิดละ ถ้าใครมีอิจิโกะแล้ว อิจิโกะ5 ปีครับ มันดีกว่า หรือมี เนมุตชุดว่ายน้ำผมว่าไอ้นั้นก็ดีเหมือนกัน ดีกว่าไอ้นี้ แต่ไอ้นี้มันพิเศษตรงมันเป็นเอสปาดากับอลังคา ซึ่งไอ้นี้ผมยังไม่มีที่เป็นอลังคากับเอสปาดาแล้วก็สังหารอลังคาด้วยกัน อันนี้ผมยังไม่มีนะ เป็นสาย skill ก็เอาไว้ลงหอคอยแล้วพวกนี้ได้ แต่ผมว่ายังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ตัวนี้ แล้วต่อไปจะเป็นตัวที่เด็ดที่สุดในตู้นี้สำหรับผมนะ มันคืออุราระคิสเกะเป็นสายตีธรรมดา เป็นตัวตีไกลเหมือนกัน จินตนาการไม่ออกก็นึกถึงโทคินาดะครับเป็นตัวตีไกลกว่านั้น สังหารอารังคา เป็นสังหารอารังคาเหมือนกัน คุณลักษณะโซคือโจมตีปกติ บวกอีก 20% อันนี้อ่อนกว่าโทคินาดะตรงนี้นะครับ โทคินาดะบวก 25 อันนี้บวก 20 และ ability ที่ได้คือบวก attack โจมตีปกตินะครับ 40% อันนี้เยอะมากเลยนะ เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ความเสียหายโจมตีแรง 50% skill ไอ้นี่คือ damage skill แรงขึ้นอีก 50 เพิ่มฮิตโจมตี แล้วก็ ความเสียหายถ้าไม่ตาย 40% หลบฉุกเฉินได้อีก 1 แล้วก็ตีทะลุการ์ดอีกฝ่ายอีกแล้ว หลังๆเยอะมากไอ้โจมตีทะลุการ์ดอีกฝ่าย แล้วก็ไอ้ตรงนี้คือเด็ดที่สุดใน ability ของเขา มันเด็ดสุดละ ก็คือ drop น้ำหอมแบบน้ำยาได้รับบวกอีก 5 ไอ้นี้ผมไม่มั่นใจว่าเข้าดันปุ๊บได้บวกฟรี 5 เลยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ผมว่าน่าจะใช่ คือแบบ กดเข้าไปปุ๊บ เล่นจบ quest ปุ๊บ บวกให้ฟรีๆจาก ability เขา 5 เลย น่าจะประมาณนี้ ซึ่ง ถ้าลง co-op กับเพื่อนแล้วทุกคนมีอุราฮาระกันเนี่ย ผมว่ามันน่าจะ drop บวกที คนละ5ทุกคนน่าจะเป็น 20 อัน อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันทับกับคนอื่นหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดไม่ทับมันจะดีมาก มันจะได้กัน ทุกคนเลยคนละ 20 อัน ไอ้นี้ผมว่าดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันทำให้เราลงง่ายขึ้น ลองปกติตอนที่ผมลงคนเดียวเนี่ย ไอ้น้ำหอมเนี่ย บางทีมันลงระดับยากสุดอ่ะ มัน drop แค่ 6-7 อันเอง บางทีไม่ถึง 10 อัน ผมก็รู้สึกแบบช้ามากเลยต้องไปลง co-op แล้วลง co-op บางทีแบบ เพื่อนตายไม่กดเกิดอย่างเงี้ย มันก็น่ารำคาญกันนะ แต่ไอ้นี้คือถ้าเกิดเราบวกทีละ5ผมว่ามันคุ้ม เหมือนลง เหมือนแบบสมมติเรามีกัน4คนเนี่ยอุราฮาระเนี่ยแล้วเราลงกันทั้งหมด4คนอุราฮาระเนี่ยแล้วเราได้บวก20มาฟรีๆเหมือนประหยัดไปแล้วตา2ตา เหมือนประหยัดไปตา2ตาเหมือนเรากดตั๋วครั้งเดียวได้มาเหมือนลง3ตาซึ่งคุ้มมากอันนี้ผมว่าคุ้มจัดจัด แต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า ability ของเขาเนี่ยสมมุติเรากดลงโคออฟหาน้ำหอมเนี่ย เรากดตั๋วคูณ5ไม่รู้มันจะมีผลกับตั๋วคูณ5ด้วยหรือเปล่าถ้ามีผลนี้ โคตรเทพผมเลยอยากได้มากเพราะว่าเคปจินิยายผมไม่ทันนะที่มันบวกดอกน้ำหอมกันอันนั้นผมไม่ทันผม เลิกเล่นไปก่อน ต่อไปจะเป็นตัวละครโยโรอิจิเป็นยมทูตสังหารเอ็ดบาดาตัวนี้เป็นตัวตีใกล้ ตีเร็วมากผมดู gameplay แล้วแต่ skill ของเขาทั้ง3ท่ามันเฉยๆมากเลยมันไม่มีอะไรเลยผมอยากได้ skill buff มากกว่าแต่เขาไม่มีเขาเป็นสายตีด้วยนะ แล้วก็ไม่มี skill buff ผมก็เลยเฉยๆ แต่มันมีบาง ability ที่น่าสนใจ เดี๋ยวมาดูคุณลักษณะโซ่ของเขาคือลดความเสียหายที่ได้รับ 20% คือขั้นสูงสุดของการ ลด damage แล้ว ไอ้นี้เจ๋งมากความเสียหายโจมตีปกติบวก 40% บวกเยอะเหมือนกันเพิ่มฮิตโจมตีอีกแล้วก็ความเสียหายแรงเพิ่มอีก 50% ความเสียหายท่าความเสียหายไม้ตายเพิ่มอีก 40% หลบฉุกเฉิน1ครั้งมี super armor และไอ้ตรงนี้ที่ผม สนใจคือทีมปาร์ตี้ยมทูตความเร็วเนี่ย ตัวละครความเร็วของเราที่อยู่ในทีม ที่เป็นยมทูตจะบวกโจมตีอีกปกติ 20% ไอ้นี้ผมว่ามันเจ๋งตรงเนี้ยเพราะว่าไอ้นี้จะกลายเป็นบวกเป็น 60% ทันที มันเลยดูเจ๋งยูริจิแต่เสียดายมันไม่มีตียกเลิกการ์ดแบบเขาอยากได้ตีแบบทะลุการ์ด อยากได้ตีแบบทะลุ barrier พวกเวลาเล่น PVP เจอตัวละครอย่างยูฮาบัตอย่างเงี้ยผมอยากได้ตีทะลุ barrier แล้วก็เสียดายตรงที่เขาเป็นสังหารเอ็ดบาด้าด้วยถ้าเขาเป็นสังหารอย่างอื่นนี่ผมว่า เอามาใช้ได้ดีกว่านี้ ซึ่ง ไม่มั่นใจว่าตัวนี้จะ โหดใน PVP หรือเปล่า ต้องรอดูกันแต่ตัวนี้มัน ผมว่ามันตีแรงเพราะว่ามันบวกที 60% ก็ต้องรอดูนะครับโยริจิว่าเก่งหรือเปล่า แต่ผมว่าเท่าที่อ่านมาผมว่ามันก็ไม่ขี้เหร่นะมันก็เก่งอยู่สำหรับผมว่ามันก็เก่งอยู่แต่ตู้นี้ ให้ทั้งหมดคืออุราฮาระ อุราฮาระนี่คือตัวที่เด็ดสุดละเด็ดตรงที่ บวกน้ำหอมเนี่ย ทำให้เวลาเราฟาร์มเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นมาก อุราฮาระแล้วก็ไม่ได้กระจอกผมดูว่าตีโกงเหมือนกันตีไกล ซึ่งเคแลบนี้หลังๆส่งตู้แต่ละตู้มา ดูดเพชรทั้งนั้นเลย อย่าลืมนะทุกคนว่าจะมีตู้ นิยาย ไม่มั่นใจว่าตู้นิยายหรอกแต่เขาว่ากันว่าตู้นิยายนะไอ้ท้ายเดือน เมื่อกี้ผมลืมพูดถึงตัวพ่วง เดี๋ยวให้ดูอีกทีตัวที่มากับตู้นี้ มีคิมจิกับไอ้นี่ที่ PVP ได้เจ๋ง ใครที่มีฮัตบานก็เอาคิมจิแดงไปใส่เป็นน้ำหอมก็ได้ ใส่เป็นลิงก์นะครับ ส่วนแชทมันถึกโคตรๆแต่ผมยังเทียบกันไม่ได้ว่าแชทกับโยริจิใครเก่งกว่ากันเพราะมันสีเดียวกันสายเดียวกันด้วย ซึ่งต้องรอคนเอามาใช้กันก่อนเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจแต่แชทมันดีตรงมี skill buff เสียดายโยริจิมันไม่มีถ้ามันมีนี่ ผมว่าผมจะมาใช้แทนเลย <laughs> อยาก มันตีเร็วอ่ะมันตีเร็วกว่าแชทอีกแชทมันตีช้าแต่มันไม่กว้างแต่โยริจิตีสั้น พอๆกันนะครับแต่โยริจิน่าจะตีกว้างกว่า แล้วก็ตัวพ่วงมา ก็ไม่ขี้เหร่แต่ละตัวไม่ขี้เหร่เอามาใช้ลิงก์หรือเอาไปใช้หอคอยได้ ซึ่ง3ตัวนี้ ให้คิสเกะเบอร์1สำหรับผมนะเบอร์2เป็นโยริจิเบอร์3เป็นอุนคิล่าเพราะว่าอุนคิล่านี่ผมมีไอ้พวกสีแดงเนี่ยผมมีเยอะละ คิสเกะนี่ผมอยากได้เพราะดับน้ำหอมซึ่งเดี๋ยวผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเปิดหรือเปล่าแต่น่าจะเปิดแหละเพราะเพชรผมก็เหลือประมาณ 7,000 เพชร ผมอยากได้คิสเกะอะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ช่างมันผมไม่รีบหา ต่อไปจะเป็นเรื่องของ กาชาฟรี นี่ทุกท่านกาชาฟรี จำฉลองครบรอบ5ปีเดือนที่แล้วได้ไหมที่ออกมาช่วง ท้ายเดือน มันเป็นตู้ที่ให้เราสุ่มฟรีอันนี้ก็เหมือนกันสุ่มฟรีแตกต่างตรงที่มันเป็นตู้ เทศกาล เห็นนะจะมีแต่ตัวเทศกาลทั้งนั้นเลย อยู่หมดไม่ว่าจะเป็นวันคริสต์มาสวันวาเลนไทน์วัน ที่ผู้หญิงให้ช็อกโกแลตผู้ชายวันที่ผู้ชายให้ช็อกโกแลตผู้หญิงของญี่ปุ่นเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้มันเรียกอะไร ไอ้พวกนั้นมีหมดเลยชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ย summer ฮาโลวีน มีหมด ซึ่งตู้นี้ จะเปิดตั้งแต่เป็นตู้จะมีตัวละครตั้งแต่ตอนเปิดเซิร์ฟเลยตั้งแต่ตัวละครเทศกาลชุดแรกยันถึงวันที่16มกราปีนี้ ตัวละครเทศกาลตั้งแต่ตรงนู้นมาถึงตรงเนี้ย จะได้หมดเลยจะมีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์ออกหมดเลย ซึ่ง เขาให้เรายิงฟรีเนี่ยทั้งหมด10ครั้งก็คือ100ตัว ก็คือ100ตัวซึ่งจะมาวันละครั้งให้เรายิง ครั้งแรกจะมาในวันพรุ่งนี้ช่วง2 โมง แล้วครั้งต่อไปจะมาวันเดียวกัน วันที่16เหมือนกันแต่เป็น4 ทุ่มเพราะบ้านเราช้ากว่าญี่ปุ่น ก็จะมาให้เราเริ่มยิงสั้นแบบนั้นซึ่ง step สุดท้ายก็คือวันที่10เนี่ย เขาจะการันตี เห็นไหม step ที่10ก็เหมือนตู้ที่แล้วนะครับที่แจกฟรี ตู้ step ที่10ก็step ที่10คือวันที่10เราจะได้5ดาวฟรี1ตัว ซึ่งถ้าไม่ออกซ้ำจะดีมาก ก็ รอดูนะครับว่าจะได้ตัวอะไรกัน ก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของดันเก็บแต้ม ก็จะมาอีกแล้ว เห็นไหมดันเก็บแต้มเหมือนเดิม หาตัว คัมภีร์ อะไรพวกนี้ของฟรีเยอะแยะดันนี้ผมว่าเป็นดันที่ดีมากดันเก็บแต้ม ก็จะมีตัวโบนัสตามนี้ จะมีตัวใหม่มา3ตัวที่เราเปิดแล้วก็ตัวอื่นๆซึ่ง เคียวลาคุนี่ หรือนานาโอะผมว่าคนหลายคนคงมี กันอยู่แล้วนานาโอะนี่มาตั้งแต่ตู้ ไออิจิโกะบิวคุยะปะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเอ้ยตู้พิมซี่ดิ นานาโอะนี่มาตู้พิมซี่ ก็จะเป็นตัวละคร แจกโบนัสนะพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเอาลงไปเล่นก็บวกนะแค่อยู่ในแค่เรามีมันก็บวกโบนัสให้เราละ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็ข่าวสารอันใหม่ๆ ก็มีประมาณนี้ตัวละครพวกนี้ ถ้าพวกท่านเพชรน้อย แล้ว ไม่ใช่สายฟาร์มน้ำหอมจริงๆถ้าไม่ใช่สายฟาร์มน้ำหอม ผ่านได้ก็ผ่านไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้ มันจะวนกลับมาไม่ใช่วนตู้นะ มันคือมันจะวนกลับมาในรูปแบบ ตัวพวกนี้เลยเนี่ยไอ้ตัวแถมทั้งหลายเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปนานๆมันจะวนกลับมาสักครึ่งปีหรืออาจจะนานกว่านั้นผมก็ไม่มั่นใจ แต่เมื่อก่อนประมาณครึ่งปีประมาณครึ่งปีถึง8 เดือนได้มันจะวนกลับมาคือมาอยู่ในรูปแบบ ตัว แถมอะตัวเสริมในตู้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบก็ได้เพราะมันไม่ใช่ตัว limited แต่ถ้าใครรีบก็เปิดก็ได้ซึ่งเดี๋ยวผม ขอไปคิดก่อน ว่าจะเปิดดีไหมแต่ก็อยากเปิดเหมือนกันเอาคิสเกะหาน้ำหอมแต่ถ้าเกิดมันไม่ออกก็เจ็บเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าอยากได้แค่ตัวเดียว ก็ประมาณนี้ ใครเพชรน้อยก็จะข้ามก็ข้ามได้ไม่จำเป็นต้องรีบตู้สิ้นเดือนจะเป็นอะไรผมก็ไม่มั่นใจเพราะส่วนใหญ่ ตั้งแต่ที่ผมเล่นเกม Bleach มานะตู้สิ้นเดือนมักจะ เจ๋งกว่าตู้กลางเดือน ตู้สิ้นเดือนมักจะเจ๋งกว่าตู้กลางเดือน ซึ่งเมื่อก่อนก็ rate จะเยอะกว่า rate กลางเดือนด้วย แต่อันนี้มันปรับใหม่ละมันปรับเป็น rate พอๆกับท้ายเดือนเลย ก็ มาดูกัน โอเคขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกด ติดตามให้ผมด้วยครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรกันอย่าพลาดกันนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ